Gossip Health and Beauty.
ช่วงนี้เป็นช่วงเติมความสวยใน Gossip Health and Beauty ค่ะ ช่วงนี้นะคะเราจะเชิญผู้เชี่ยวชาญมาร่วมพูดคุยแนะนำแล้วก็แก้ไขปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้าของเราค่ะทำให้ท่านผู้ชมนะคะ สวยใสใน 4 มิติกันเลย โดยการแก้ไข ปรับปรุง ดูแล แล้วก็ปกป้องค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ และปัญหาวันนี้นะคะ ที่เราจะมาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญกันนั่นก็คือปัญหาที่เกิดจากรอยดำรอยแดงหลังจากเกิดสิวค่ะ แต่ยังทิ้งรอยเหล่านี้ให้เราได้ปวดใจกันเล่นค่ะ
ไม่ต้องกลัวไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอยดำรอยแดง หายแน่นอนค่ะ เพราะวันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญพี่เบน คนสวยของเราจะมาไขข้อข้องใจพวกเรากันค่ะ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่
เบน
เบน
ะ
วันนี้นะคะก็จะให้พี่เบนมาให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเจ้ารอยสิว รอยแดงรอยดำที่หลังจากเกิดการอักเสบของสิวอักเสบหายไปแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ทิ้งรอยเหล่านี้ไว้ให้เราปวดใจเล่นกันสุดๆ <laughs> อยากทราบก่อนเลยว่า
ค่ะ
ทำไมถึงพอสิวอักเสบหายไปต้องทิ้งรอยแดงรอยดำไว้ให้เราอะค่ะ
ใช่
ค่ะ อันนี้จะเป็นผลสืบเนื่องกันเลยนะคะ
อืม
พอเวลาเราเกิดสิวอักเสบปุ๊บภายในร่างกายเนี่ยจะมีการปล่อยรหัสสัญญาณที่เรียกว่า
ค่ะ
Red Spot Code
อ๋อ
อ
นะคะ มา
ชื่อื
ม
ทำให้หลอดเลือดบริเวณที่เกิดสิว Type 3 หรือว่าสิวอักเสบเนี่ยเกิดการอักเสบขึ้น
อืม ค่ะ อ๋อ
ทีนี้พอเวลาที่สิวอักเสบยุบไปแล้ว แต่หลอดเลือดยังคงอักเสบอยู่เวลาที่เรามองเห็นจากด้านบนก็จะมองเห็นเป็นรอยแดงรอยดำ
อืม
อื
นะคะ
อ๋ออย่างนี้
ม
โดยตามธรรมชาติเนี่ยจะใช้ระยะเวลาในการซ่อมแซมตัวเองเนี่ยไม่ต่ำกว่า 12 สัปดาห์
เดี๋ยวก่อนนะคะ
นานมาก 12 สัปด
12 สัปดาห์
ใช่ค่ะ
12 สัปดาห์เกือบ
าห์
ประมาณ 3 เดือน
3เดือน
เออนาน
ใช่ค่ะ
โอ้
ทั้งนี้ยังขึ้นกับขนาดของเม็ดสิว
มาก
อืม
ถ้าเม็ดใหญ่คราวนี้ก็หายช้ากว่าเดิมอีกใช่ไหมคะ
นานใช่พฤติกรรมการบีบแกะการโดนแดดโดยไม่ทาครีมกันแดดร่วม
โอ้
คนส่วนมากจะไม่คิดถึง
ด้วย
ไม่
ในเรื่องนี้
ไม่นึกถึงไงเพราะบางคนมองว่ารอยแดงรอยดำอาจจะแบบรักษาได้หาย
ใช่ค่ะ
ใช่และเรื่อง
ได้เร็วอะไรเงี้ย
การแกะการอะไรอย่างงี้เราก็เพลินเนาะ
ใช่
บางทีคนก็เพลินเพลินแล้วเราก็ไม่รู้ถึงผลที่มันจะตามมา
<laughs> เฟิร์น ใช่ว่าที่มันจะตามมาบางคนไม่ได้คิดว่าบางคนเคยมีเพื่อนนะคะเคยคิดว่าการบีบแกะสิวอะทำให้เกิดรอยแดงรอยดำและทำให้บีบล่ะคะเกิดได้เหมือนกันไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ จริงๆที่พี่พูดมาเมื่อสักครู่นี้มันทำให้เกิดรอยแดงแต่ถ้ารอยแดงไม่ได้รับการแก้ไขจะทำให้เกิดรอยดำ
อืม อืม
อื
แล้วยิ่ง
อ๋อ
ม
ไปบีบแกะก็ทำให้เป็นรอยดำด้วย
อ๋อแต่คือยังไงรอยแดงก็มา
อืม
รอยแดงมาก่อน
แน่
แต่ดำนี่คือแน่ๆ
12 สัปดาห์ถูกไหม
ๆอืม
อยู่แล้วไง
คะรอยแดง 12 สัปดาห์
อืม ใช่
และดำก็ต้องตามมา
ทีนี้ถ้าเป็นรอยดำเนี่ยตามมาก็จะกว่านั้นอีก
อืม ว่าง่ายว่าไม่ต่ำกว่า 3 เดือนเลยทีเดียว
อันนี้เจ็บปวดใจเล็กๆนะคะแล้วอย่างนี้เรามีวิธีการแก้ไขยังไงคะดูแลยังไง
ใช่
ค่ะ
ดูแลแก้ไข
เวลาเราจะแก้ไขในเรื่องของรอยดำ เวลาที่เราเป็นรอยดำบนใบหน้าอาจจะเป็นแค่จุดเดียว
อืม
แต่เวลาเราดูเราจะดูองค์รวม
อ่ะ
ใช่ไหมคะเพื่อให้ผิวโดยรวมเนี่ยดู
ค่ะ
ค่ะ
สวยดูสดใสขึ้นนะคะใช่
ดู ใช่
เราก็จะใช้โปรแกรม4มิติ เป็นการดูแลแบบ Holistic Homeostasis
แก้ไขปรับปรุง ดูแล
ดูแลปกป้อง
ดูแลปกป้อง
ปกป้อง
เฮ้ยทำไมเธอรู้อะว่าชื่อภาษาอังกฤษมันเป็นอย่างนี้
ใช่ค่ะ
แน่นอน
<laughs>
อันนั้น
เพราะว่า
โอเคค่ะถ้าสี่มิติก็คือเริ่มค่ะ
ค่ะ ทีนี้มิติแรกการแก้ไขนะคะการแก้ไขเราก็ต้องไปบล็อกที่รหัสสัญญาณที่ทำให้เกิดรอยแดงและรอยดำนะคะ
อืม ค่ะ
กลุ่มแรกเราจะใช้ในการที่บล็อกโค้ดที่ทำให้เกิดรอยดำนะคะผลิตภัณฑ์ก็จะมี
อ๋อ
LA2
อืม
Anti-Blemish Melasma Whitening พวกนี้ก็จะเป็นการเข้าไปบล็อกโค้ดที่ทำให้เกิดรอยดำร่วมด้วย
อืม อืม อื
นะคะส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น
ม
Acne Spot Repair
ค่ะ
นะคะตัวนี้จะเป็นการบล็อกในเรื่องของรอยแดง
อ๋อ
ตัว Acne Spot Repair นะคะอันนี้จะเป็นเทคโนโลยีใหม่หรือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่นั่นเองที่ช่วยลดรอยแดงรอยดำจากสิว
อืม อืม
ให้ผลลัพธ์ได้ดีใกล้เคียงกับการทำเลเซอร์ นะคะเพราะว่าจะไปช่วยซ่อมแซมหลอดเลือดบริเวณที่เป็นรอยแดงด้วยการสกัดกั้น Red Spot Code ตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดปัญหารอยแดงและจบปัญหารอยแดงได้ภายใน 4 สัปดาห์ค่ะร่วมกับการทำทรีทเมนต์ที่มีส่วนผสมของสารสกัดจากผลไม้หรือว่า
อืม อืม
ค่ะ
AHA
อืม
นะคะในที่นี้พี่ก็จะขอแนะนำเป็นตัว
อ๋อ
Refirming Treatment
อืม
ตัว Refirming Treatment เนี่ยจะเป็น treatment ที่ใช้ AHA หรือว่า Food Compound Mask ในการผลัดเซลล์ผิวขั้นตอนที่
อ่า
1
กดผลไม้ใช่ไหมคะ HA เนี่ย
ใช่ค่ะพอผลัดเซลล์ผิวขั้นตอนแรกแล้วเนี่ยทำให้ผิวดูเรียบเนียนขึ้นดูใสขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
จากนั้นเราก็จะเติมอาหารผิวลงไปนะคะอาหารผิวก็จะมีตัว seaweed
อืม
seaweed ก็จะเป็นสารสกัดจากสาหร่ายทะเลน้ำลึกใช
ค่ะสาหร่ายทะเลน้ำลึกแง่
ตัวที่เนย love ม
่
ใช่ love
าก
ใช่ค่ะ
มากตัวนี้ชอบมากจริงๆอืม
ตัวนี้ทำให้ผิวแข็งแรงชุ่มชื้นแล้วก็ลดการอักเสบของผิวหนังด้วยนะคะจากนั้นก็จะมี
ค่ะ
almond mask นะคะ almond mask เนี่ยก็จะทำให้ผิวดูขาวกระชับตึงขึ้นเพราะฉะนั้นรอยดำก็จะดูจางลง
อืม อ่า จาง
อื
ด้วย
อ๋ออย่างนี้
ม
ค่ะ
นี่เอง
นอกจากนี้ก็จะมีการ massage มีการนวดต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นก็จะทำให้เลือดเนี่ยมาไหลเวียนเลี้ยงหน้าได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นก็จะทำให้หน้าใสขึ้นรอยดำจางลงได้เร็วขึ้น
อ๋อ อืม อื ม อ๋อ โอ
ทีนี้ตัว้นี้เนี่ยเน้นในเรื่องของ รอยดำเราก็เลยมีการผลัดเซลล์ผิวด้วยตัวลาพิเด็กแท่ง
ค่ะ อ่าที่เป็น
อีกรอบหนึ่ง
อืมค่ะ
อัน
ใช่ค่ะจะได้ทำให้รอยดำเนี่ยจางลงได้เร็วขึ้น
ปัดอย่างนี้ใช่ไหม ค่ะ
ผลัดเซลล์ผิวหลายรอบแล้วเราก็จะมีการเติมอาหารผิวเพิ่มเข้าไปก็คือจะมีตัวซีซีรั่ม
อืม
ซีซีรั่มก็จะเป็นการเติมอาหารผิวและมีส่วนผสมของวิตามินซีเพราะฉะนั้นนอกจากได้ความชุ่มชื้นหน้าขาวใสขึ้นรอยดำก็จางลง
ครบเซตเลยทีเดียวสวยออกมาเลยทีเดียว
โอ้โห จริง
ใช่ค่ะนอกจากนี้ยัง
ยัง
ไม่
ยังไม่
ไม่หมด
หมดใช่ยัง
หมด
นี่ยังไม่หมดนะคะ
ไม่หมดนะคะ ตัว Refirming Treatment เนี่ยก็ยังมีตัว Seaweed Bead ขั้นตอนสุดท้ายเป็นตัวที่กระชับรูขุมขนเพราะฉะนั้นก็จะทำให้หน้าดูขาวใสขึ้นตึงขึ้นด้วย
อืม ค่ะ อืม อืม พี่เบนคะแล้วมิติต่อไปคืออะไรคะ
ค่ะมิติต่อไปก็จะเป็นการปรับปรุงนะคะการปรับปรุงเนี่ยจะเป็นการดูดุลยภาพตั้งแต่ภายในเลยแล้วก็จะเป็นการเติมในเรื่องของอาหารเสริมนะคะ
อืม ค่ะ อืม
กลุ่มวิตามินซีวิตามินอี
อืมอ๋อ
คอลลาเจนหรือกลูตา
อ๋อ
พวกกลุ่มนี้ก็จะทำให้ผิวพรรณดูเปล่งปลั่งสดใสขึ้นแล้วก็รอยดำจางลงด้วยเหมือนเป็นการดูแลสุขภาพผิวจากภายในสู่
อืม อ๋อ ภายในสู่ภายนอก
สู่ภายนอก
ภายนอก
ที่เขาชอบกินคอลลาเจนกันอะไรแบบนี้ทำให้ผิวเด้งเหมือน
อืมจากภายในสู่ภายนอก
ผิวเด็ก
ใช่ค่ะใช่แล้วมิติต่อไปก็เป็นในเรื่องของการดูแลแล้วก็ปกป้องนะคะการดูแลแล้วก็ปกป้องเนี่ยคือนอกเหนือจากที่เราดูแลในเรื่องของการเกิดรอยแดงรอยดำแล้วเราต้องดูแลผิวโดยรวมทั้งหมดด้วยให้ความชุ่มชื้นกับผิวด้วยการเติมมอยเจอไรเซอร์ที่เติมน้ำนะคะแล้วก็กลุ่มที่เป็นเซรั่มให้อาหารผิว
โอเคค่ะ อืม อ๋อ อ๋อ อืม อืม
เพราะฉะนั้นพอผิวชุ่มชื้นแข็งแรงขึ้นเนี่ยเซลล์มันฟื้นไวรอยแดงรอยดำก็จะจางลงได้เร็วขึ้น
อ๋อ อย่างนี้นี่เองตอนแรกเข้าใจคิดว่าทำทรีทเมนต์อย่างเดียวจบ ไม่ยัง
ไม่
ไม่ใช่
ต้อง
อีกเยอะมาก
after โอ้โหต้องอีกหลาย
ใช
ใช่
่
อย่าง
แล้วอย่างนี้เรามีวิธีป้องกันไหมคะพี่เบนที่จะไม่ให้มันกลับมาอีกแล้วเนี่ย
อืม อืม
วิธีป้องกันที่ดีที่สุดเลยนะคะเราจะต้องไปบล็อกตั้งแต่ก่อนเกิดสิวอักเสบ
ค่ะ โอ้โห
ถูกไหมคะ
ตัวยากเลยค่ะ
ถ้าเราเป็นสิวอักเสบเมื่อไหร่ก็ตามรอยดำจะตามมาถ้าเราเป็น
ทำยากนะจริงๆแล้วบางที
อ่า
สิวอักเสบรอยดำจะตามมาเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปเน้นย้ำที่ตัวสิว type 2ที่พี่เน้นย้ำที่สิว
ไทยถูกอ๋อ ปุ๊บปั๊บ
type 2 เพราะว่าสิว type 1 หรือว่าสิวอุดตันเนี่ยเกิดได้ตลอดเวลาถ้าเรามีฮอร์โมน
อืม บางคนอาจจะไม่รู้จักไม่รู้ยังไม่เห็น
ใช่หรืออาจจะเป็น micro comedone เล็กๆทีนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่เจ้าสิวอุดตันเนี่ยมีอาการคันเจ็บ
อ่า อืม
ชมพูเรื่อยๆที่เป็นสิว type 2 นะคะเราก็จะใช้ตัว
ค่ะ
anti acne type 2 cream
อ่า
แต้มบ่อยๆทุก2ชั่วโมงเพื่อ
อืม เรื่อยๆได้หมดเลย
ใช่ค่ะเพื่อไม่ให้กลายเป็นสิวอักเสบเมื่อไม่มีสิวอักเสบเราก็จะไม่มีรอยดำ
อ๋อ
เพราะว่าบางคน
อืม
แบบว่าเป็นพอเป็นเจ้าสิว type 2 แล้วปล่อยปละละเลยคราวนี้ก็
อืม จริง
ใช่
ลามไปยาวเลย
ก็ลามใช่
ใช่
ทั้งรอยดำรอยแดง
ใช่ เมื่อเกิดสิวอักเสบเมื่อไหร่ก็จะตามมาด้วยรอยดำอันนี้สำคัญ
อ๋อ แต่ Type 2ไม่เกิดรอยแดงรอยดำ
ใช่ถ้า type 2 เราสามารถหยุดยับยั้งได้ก็จะไม่ทำให้เกิดรอยแดงรอยดำ
อ๋อ ยับยั้งได้หยุดมันได้อืม
เป็นเรื่อง
เออ
แต่เราก็ต้อง
ที่คุณผู้ชมทุกท่านเนี่ย
ใช่
ไปกดออก
ต้องใส่ใจจริงๆนะเพราะบางคนนี่ละเลยมากในเรื่องนี้เด็กๆวัยรุ่นด้วยบางคนก็จะปล่อยเป็นก็ไม่เป็นไร
ใช่แล้ว จริง ใช่ ไม่บางคนชอบมันมีแบบหลายคนชอบคิดว่าคุณหมอเคยบอกว่าห้ามบีบห้ามแกะเองก็เลยบอกอ๋อปล่อยไปเถอะเดี๋ยวก็หายนั่นแหละค่ะ
ใช่แหละ รอยแดงรอยดำและจะมาเกินไม่ต่ำกว่า 3เดือนด้วยที่เมื่อกี้พี่
เดี๋ยวก็ <laughs> จริง
ใช่ใช่
เบนบอกนานมาก
ถูกคือแบบนานมาก
ใช่ เน้นย้ำอีกนิดนึงก็คือเมื่อ
อืม
ค่ะ
สิวอักเสบยุบแล้วต้องรีบทาครีมกันแดดดีๆ
ค่ะ อ๋อ
มันช่วยด้วยใช่ไหมคะพี่เบน
ไม่งั้นก็จะทำให้เกิดใช่ค่ะอย่างพอตอนเราเกิดสิวอักเสบจะเกิดรอยแดง
อืม อืม ค่ะ
ถ้าเราไปโดนแดดไม่ทาครีมกันแดดป้องกันทำให้เกิดรอยดำด้วย
อืม
เพราะบางคนอย่างเราอย่างเงี้ยบางทีทาครีมกัน่แดดแล้วเรารู้สึกแบบ
ใช
เฮ้ยมันเหนียวมันเหนอะหนะ
เหนอะหนะ
ใช่
ไม่อยากทาอะไรอย่างเงี้ยแต่
ไม่อยากทา
พร้อมกัน
จริงๆแล้วคือมัน <laughs>
ไม่มันคือ inner ของทุกคนจริงๆใช่แต่ว่ามันสำคัญมากอันนี้จริงๆแต่อย่างนี้และอีกประเด็นหนึ่งค่ะที่เนยอยากรู้เพราะว่าพวกเราเนี่ยมันทำงานอะไรเงี้ยหรือเพื่อนๆพวกเราต้องออกทำออกงานอะไรต้องแต่งหน้าและทีเนี้ยการแต่งหน้าพอเราเห็นรอยแดงรอยดำบนผิวหน้าเราเราจะใช้รองพื้นในการปิดเพื่อให้มันมิดกบเพื่อแบบบางคนก็หนาเกินไงก็ไม่สวยแต่ทีนี้เนี่ยพออย่างนั้นมันกลายเป็นการอุดตันเข้าไปอีกและยิ่งทำให้
มันสำคัญขนาดนี้เลยจริงๆอืม
เกิดสิวขึ้นมาอีกก็ได้อีกอย่างนี้มันมีวิธีการยังไงในการดูแลเวลาเรามีรอยแดงรอยดำบนใบหน้าค่ะแล้วต้องการปกปิดอย่างเงี้ยค่ะมีวิธีการที่จะดูแลให้แบบถูกต้องไหมคะพี่เบน
มีค่ะเดี๋ยวพี่พาไปดูเลย
โอเคค่ะ
ค่ะอย่างผู้ที่มีความกังวลในเรื่องของรอยดำอิลิเซ่ได้มีผลิตภัณฑ์ในการปกป้องนะคะรอยดำค่ะ ก็คือตัว Luminate นะคะ Cover Concealer กันนะคะ และเป็นเทคนิคง่ายๆที่เราจะใช้กันนะคะ ก็คือจะใช้ไม่ยุ่งยากเลยนะคะค่ะในตัวของ Cover Concealer นะคะ ก็คือเราจะมี 2 สีด้วยกันนะคะ ก็จะมีสี light และสีนูดกันนะคะเราก็ดูตามสีผิวได้เลยนะคะ ว่ามีสีผิวถ้า light นี่เป็นผิวขาวนะคะ ส่วนนูดนี่คือสำหรับคนที่มีผิวสีเข้มขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ เทคนิคง่ายๆในการใช้นะคะ เพียงเรา ใช้แต้มบริเวณที่มีรอยดำนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้นิ้วในการแดบนะคะ เบาๆเท่านั้นเองนะคะ ก็จะสามารถปกปิด รอยดำได้ ผู้ที่มีความกังวลก็จะได้ไม่ต้องเกิดความกังวลกันอีก ค่ะหลังจากนั้นเราก็เข้าสู่ขั้นตอนการแต่งหน้าได้นะคะ ด้วยการทาแป้งนะคะ หลังจากเราทาแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปัดแก้มเพื่อให้โพรงแก้มเราดูเป็นสีละเลื่อละเลื่อนะคะ และวิธีการปัดนะคะ เราก็ปัดบริเวณพวงแก้มพอดีเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราเติมสีสันบนเปลือกตาให้ดู มีประกายนะคะ ด้วยโทนสีชมพูนะคะ ให้เข้ากับเสื้อผ้านิดนึงได้ หลังจากนั้นเราดัดขนตานะคะ สักนิดหนึ่ง นะคะ การดัดขนตาจะช่วยทำให้ดวงตาเราดูหวานขึ้นนะคะ ปัดมาสคาร่านิดนึงนะคะ เพื่อเป็นการต่อขนตา นะคะ ให้ขนตาเราดูยาวนะคะ แล้วก็เพิ่มความคมเป็นการแก้ไขรูปตาเราได้ด้วยนะคะ หลังจากนั้นเราเติมลิปสติกนิดนึงเป็นขั้นตอนสุดท้ายในการแต่งหน้านะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วสำหรับขั้นตอนการแต่งหน้าง่ายๆ ใช้เวลาไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ก็สามารถปกปิดในเรื่องของรอยดำแล้วก็หมดปัญหาในเรื่องของความกังวลใจกันแล้วค่ะ
วิธีที่พี่เบนแนะนำนี่ work สุดๆเลยนะคะเมื่อกี้ที่เห็นนี่คือรอยแดงรอยดำหายไปเลยนะ
ใช่แล้ว หายไปเลยและที่สำคัญไม่ทิ้งแบบไม่เหมือนกับก่อให้เกิดสิวในอนาคตด้วย
ใช่ ใช่ อย่างนี้นะคะ คุณผู้ชมคนไหนนะคะ ที่มีปัญหาทางด้านนี้หนุ่มๆสาวๆก็ลองไปทำกันได้นะคะ
อืม ใช่แล้วล่ะค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เบนมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ สำหรับช่วงหน้านะคะอย่าลืมค่ะจะมีผลิตภัณฑ์โดนๆเจ๋งๆอะไรมาแนะนำในช่วง Gossip Recommend อีกสักครู่ค่ะ
สนับสนุนโดยแพนคลินิกยังไงก็สวย โทร 027939999
Gossip, gossip, gossip and society. If you having problem, let's talk on society.